บทที่ 3 โรงเรียนทหาร เนื่องจากสงครามระหว่างมนุษย์และเผ่าดัลกี ทุกคนจำเป็นต้องเข้าเรียนในโรงเรียนทหารเป็นเวลา 2 ปี แม้ว่าในขณะนี้ มนุษย์และดัลกีจะอยู่ในช่วงสงบศึก แต่ไม่มีใครเชื่อว่าความสงบนี้จะคงอยู่ตลอดไป เผ่าดัลกีไม่ใช่พวกที่ไว้ใจได้ ความกระหายอำนาจ และความปรารถนาที่จะควบคุมสิ่งมีชีวิตที่พวกมันมองว่าต่ำกว่า ไม่อาจหยุดยั้งได้ ทุกวันจะมีข่าวเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์หนึ่งยั่วยุอีกเผ่าหนึ่ง แม้กระทั่งเกือบจะทำสงครามกัน ประชาชนต่างมีความรู้สึกที่ไม่ดีว่า ความขัดแย้งอาจประทุขึ้นได้ทุกเมื่อ ควินรีบเข้าห้องน้ำก่อนจะออกไปกับจ่ากริฟ กระเพาะปัสสาวะของเขารู้สึกเหมือนจะระเบิดทุกเมื่อ เพราะน้ำที่เขาดื่มไปมากเกินไป เมื่อเขาออกจากห้องและต้อนรับโลกภายนอก สิ่งแปลกๆก็เกิดขึ้น หน้าจอแจ้งเตือนใหม่ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา ร่างกายของคุณได้รับแสงแดดโดยตรง คุณได้รับผลกระทบจากแสงแดด สถานะทั้งหมดจะลดลงครึ่งหนึ่งขณะที่คุณถูกแสงแดดส่อง ทันใดนั้น ร่างกายของควินก็รู้สึกเชื่องช้าอย่างมาก เขารู้สึกเหมือนเพิ่งวิ่งมาราธอนและต้องการพักผ่อน แขนขาของเขาหนักกว่าปกติ แต่เขาทำอะไรไม่ได้ ควินเริ่มตรวจสอบสถานะของเขา ขณะที่จ่ากริฟมองเขาอย่างแปลกใจ ที่เขาหยุดทันทีที่ก้าวออกมาข้างนอก เด็กน้อยเป็นอะไรไปหรือ จ่าถาม พร้อมเตรียมตัวจับเด็กหนุ่มไว้ในกรณีที่เขาจะพยายามหนี ทุกปีจะมีบางคนที่ไม่เต็มใจมาอย่างสงบ แต่ควินไม่ได้ฟัง และไม่มีแผนที่จะหลบหนีจากหน้าที่ เขาแค่ยุ่งอยู่กับมองหน้าจอต่อหน้าเขา เห็นว่าสถานะของเขาลดลง แต่ไม่ใช่แค่สถานะ HP ก็ลดลงอย่างมาก HP 5/5 พลังกาย 5/5 ความแข็งแกร่ง 5/5 ความคล่องตัว 5/5 นี่มันจุดด้อยแบบไหนกัน ควินอยากตะโกน แต่เขายังระลึกได้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว ควินจ่าเรียกอีกครั้ง เขายังจ้องมองหน้าจออยู่ เมื่อการแจ้งเตือนอีกอันปรากฏขึ้น คุณได้รับ quest ใหม่ quest รายวัน หลีกเลี่ยงแสงแดดโดยตรง เป็นเวลา 8 ชั่วโมง รางวัล 5 EXP อารมณ์ของควินดีขึ้นทันทีที่เห็น quest รายวันใหม่ ไม่เหมือนกับ quest ที่ต้องการให้เขาดื่มน้ำ นี่เป็นสิ่งที่เขาทำได้อย่างธรรมชาติ แค่ด้วยการนอนหลับ หากระบบทำงานแบบเดียวกับเกมที่เขาเคยได้ยิน นั่นหมายความว่าเมื่อควินได้100 EXP เขาจะสามารถ level up และเพิ่มสถานะได้ ดังนั้นยิ่งควินได้ quest รายวันมากก็ยิ่งดีสำหรับเขา ทำไมเดินช้าแบบไหน โรงเรียนจะกินเธอทั้งเป็นถ้าเดินต่อแบบนี้ จ่ากริฟตะโกนปลุกเขาจากความมึนงง ควินเดินไปถึงรถบัสใหญ่ที่จอดอยู่นอกตึกอพาร์ตเมนต์ของเขา เมื่อเขาเข้าไปในรถบัส เขาสังเกตเห็นว่าที่นั่งเต็มไปด้วยนักเรียนที่น่าจะอายุเท่ากับเขา ข้างหลัง กริฟยืนมองเขาด้วยมือไว้หลัง ควินไม่รู้ตัวเลยว่าทหารคนนั้นหยุดอยู่ เมื่อเขาหันกลับไปมองกริฟ เขาสาบานได้ว่ากริฟเหมือนรูปปั้นหิน เขาหันกลับไปมองรถบัสข้างหน้า และพบว่าเขาไม่รู้จักนักเรียนคนไหนเลย นั่นหมายความว่าพวกเขาทั้งหมดมาจากโรงเรียนอื่น เขารู้สึกโล่งใจเล็กน้อย กับคนใหม่นี้บางทีการรังแกอาจจะหยุด ด้วยความที่ไม่มีใครรู้จักเขา เขามีโอกาสทำให้พวกเขาประทับใจ อาจจะหาเพื่อนได้ เขาเลือกนั่งที่ด้านหน้าของรถบัส เพราะเป็นที่นั่งเดียวที่ยังว่างอยู่ หน้าจอปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาทันทีที่เขานั่งลง สถานะกลับสู่ปกติ ดูเหมือนว่าการหลีกเลี่ยงแสงแดดโดยตรง หมายความว่าสถานะของเขาจะกลับสู่ปกติทันที เขาดีใจกับเรื่องนี้ เพราะร่างกายของเขารู้สึกสดชื่นอีกครั้ง เหมือนมีน้ำหนักหนักๆถูกยกออกจากร่างกาย เอาล่ะ อย่างน้อยดูเหมือนจะเป็นแค่แสงแดดโดยตรง นักเรียนทุกคนคุยกันด้วยความตื่นเต้น แต่หยุดลงเมื่อจ่ากริฟขึ้นรถบัส เอาล่ะ ถึงเวลาไปโรงเรียนทหารแล้ว เขาประกาศ พร้อมส่งสัญญาณให้คนขับเริ่มออกเดินทาง รถบัสเริ่มขยับและเริ่มเคลื่อนไหว นักเรียนทุกคนกำลังเดินทางแล้ว มีความเงียบในรถบัสตลอดการเดินทาง เมื่อใดก็ตามที่นักเรียนเริ่มพูด กริฟจะจ้องมองไปทางนั้นทันทีทำให้นักเรียนปิดปาก กริฟไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะพวกเขารู้ว่าเขาต้องการอะไร แค่จากการจ้องตา ประมาณ 10 นาทีเข้าไปในการเดินทาง หน้าจอ pop-up ปรากฏขึ้นอีกครั้ง และควินได้รับข้อความอีกอัน ตรวจพบสารในอากาศ ความต้านทานเพิ่มขึ้น ควินพบว่าข้อความนี้ค่อนข้างแปลก เขาจึงเริ่มดูภายในรถบัส เขาสังเกตเห็นว่านักเรียนครึ่งหนึ่งหลับไปแล้ว และอีกครึ่งกำลังง่วงนอน เขาพยายามสู้ แต่รู้สึกว่าร่างกายหนักขึ้น เปลือกตาของเขาปิดลง ในที่สุด แม้แต่ควินก็รู้สึกเวียนหัว เมื่อความง่วงเข้าครอบงำ ความต้านทานต่อสารนี้เพิ่มขึ้น ความต้านทานเพิ่มขึ้น จากนั้นเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ เขามองขึ้นเห็นจ่ากริฟยืนเหนือเขา ดูเหมือนว่าพวกเธอบางคนจะต้านทานแก๊สง่วงได้ เดี๋ยวเราจะใส่ถุงให้ ถุงสีดำถูกโยนคลุมหัวของควินอย่างรวดเร็ว และการมองเห็นของเขาถูกปิดบังอย่างสมบูรณ์ แก๊สเริ่มค่อยๆ เข้าครอบงำจิตสำนึกของเขา เอาชนะเขา เขาทำอะไรไม่ได้ มือของเขาตกลงข้างๆ และเขาง่วงหลับ ทิ้งสติไว้อ้าอาหลังจากนั้นสักพัก ควินรู้สึกถึงน้ำเย็นสาดใส่หัว มันทำหน้าที่ปลุกเขาขึ้นมาทันที สิ่งเดียวที่เขาเห็นเมื่อลืมตา คือควันเขียวที่ครอบงำสิ่งแวดล้อม เขาและนักเรียนคนอื่น เริ่มยกหัวขึ้นมองรอบๆ ขณะนี้มีนักเรียนทั้งหมด 500 คน ยืนอยู่บนทุ่งกว้าง ในทิศทางที่แปลกไร้ที่หัว ความงงๆในใบหน้าพูดแทนทุกอย่าง นี่คือที่ที่พวกเธอจะใช้ชีวิตใน2 ปีข้างหน้า เสียงของจ่ากริฟอธิบาย ทุ่งหญ้าสีเขียวไม่ใช่สิ่งเดียวที่นักเรียนเห็น มีอาคารใหญ่สามหลังที่ทันสมัยอยู่ตรงหน้าพวกเขา อาคารเหล่านั้นเป็นรูปร่างมนุษย์ที่ปั้นด้วยกระจกทั้งหมด แต่ละหลังสูงอย่างน้อย 60 ฟุต แต่นั่นไม่ใช่สิ่งเดียวที่สนามมองเห็น พวกเขายืนอยู่บนแพลตฟอร์มสูงที่มีเมืองอยู่ข้างหน้า เมืองที่ซ่อนอยู่ ทุกคนใส่เครื่องแบบทหารแล้ว และมีเทคโนโลยีอันน่าพิศวงดึงดูดพวกเขา อุปกรณ์เหล่านี้ก้าวหน้าเกินเวลา มีหุ่นยนต์ขนส่งลัง และมีเครื่องจักรก่อสร้าง สิ่งใหญ่โตที่สูงขึ้นไปในท้องฟ้าด้วยเครน ไม่มีใครอยู่ข้างในเครื่องจักร แต่มันวางกระจกแผ่นแล้วแผ่นเล่า บนอาคารที่ยังก่อสร้างอยู่ มีเรือบิน บินใกล้พื้นดินมากจนควินกลัวว่าจะชนเข้ากับอาคารสูง และทำให้กระจกแตกใส่คนในเมืองข้างล่าง แต่ไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้น พวกมันทั้งหมดเดินตามเส้นทางเฉพาะ จากนั้นก็มีรถไฟลอยฟ้าที่สูงขึ้นไปในอากาศ วิ่งบนรางที่นักเรียนไม่เห็น เทคโนโลยีบางอย่างที่พวกเขาเห็นยังไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะ หลังสงครามครั้งแรกกับเผ่าดัลกี มนุษย์สามารถก้าวกระโดดในด้านเทคโนโลยีทุกสาขา เพราะพวกเขาสามารถกู้อุปกรณ์จากดัลกีได้มากมาย เมื่อสงครามจบ ทหารตัดสินใจเก็บส่วนใหญ่ไว้ให้ตัวเอง บางสิ่งที่พวกเขาพบจะอันตรายเกินไปสำหรับสาธารณะ อย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่พวกเขาอ้าง เมื่อควินหยุดจ้องมองโลกใหม่ที่เขาถูกโยนเข้าไป เขารู้สึกถึงน้ำหนักในมือ และสังเกตเห็นว่ามีสิ่งของใส่อยู่รอบข้อมือ เป็นนาฬิกาดิจิทัล แต่ยังไม่มีอะไรแสดงบนหน้าจอ ที่ใส่อยู่ที่ข้อมือคือเส้นชีวิตของเธอ มันจะระบุตัวเธอในฐานะนักเรียนในฐานทัพนี้ จะให้เธอเข้าถึงพื้นที่บางแห่ง จ่ายค่าอาหาร และสิ่งอื่น ๆ อีกมากมาย เมื่อไม่ใช้งาน นาฬิกาจะแสดงตัวเลขระดับพลังของเธอ กริปกล่าวสำหรับควิน ฟังดูเหมือนเขาพูดภาษาต่างดาวแปลก ๆ และจากความงุนงงบนใบหน้านักเรียนคนอื่น เขาแน่ใจว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่เข้าใจยากว่าชายคนนั้นพูดอะไร เขาเชื่อว่าชีวิตของเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงหลังจากมาโรงเรียนทหาร แต่ดูเหมือนจะเป็นเกมเดิม แค่เปลี่ยนสถานที่ เราจะเริ่มทดสอบระดับของพวกเธอทันที อย่าขยับจนกว่าจะถูกเรียก เข้าใจไหม กริปตะโกนพร้อมยิ้ม และทุกคนพยักหน้า จ่าดูน่ากลัวพร้อมรอยยิ้ม มันขัดแย้งกับใบหน้าแข็งกร้าวของเขาอย่างสิ้นเชิง โชคดี หากคนชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า ควินจะต้องเผชิญการทดสอบระดับพลังครั้งแรกของเขา แต่ด้วยสถานะแวมไพร์ที่แปลกประหลาด เขาจะทำผลงานได้อย่างไร ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ 4 การทดสอบระดับพลัง ขอบคุณที่รับฟัง และโปรดติดตามต่อไป